สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไปกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลัง ซึ่งเป็น อี พี ที่สองครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้ว ดาวเสาร์โคจรถอยหลังหรือพักเนี่ยนะครับ โหราศาสตร์เรียกว่าพัก จากราศีมีนภพลาภะเข้าสู่ราศีกุมภพเรือนกัมมะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงมากสำหรับคนพฤษภนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรเนาะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถอยข้ามราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเนาะ ก็อยู่ในเกณฑ์ลัคนา สี่ เดือนครึ่งโดยประมาณนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือ <coughs> ขอไปครับ ก่อนวาเลนไทน์นะครับ ในปีหน้าก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนอย่างถาวรเนาะ ก็เอาเป็นว่า ยี่สิบสาม ถึง สิบสาม กุมภาอยู่ที่ราศีกุมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเลยว่า อี พี ที่สองเนี่ย ดาวเสาร์เมื่อโคจรถอยหลังข้ามราศีมามา กระทบกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีผลด้านดีด้านเสียยังไง แล้วก็เบียนกับดาวมฤตยูเป็นผลยังไง แล้วก็ตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีเป็นรูปแบบใด ว่าจะได้รับผลอิทธิพลยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ เป็นการพยากรณ์กระทบดาวอื่นๆที่เป็นดาวดวงใหญ่นั่นเองครับ จุดกำเนิดของคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีพฤษภตรงนี้เนาะ มีดาวมฤตยูกลุ่มหลักนะครับ ที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ขณะเนี้ยที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เพราะว่าตอนนี้กลางเดือนเนาะ อยู่ในราศีมีนภพเรือนลาภะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับกำลังจะย้ายละ ดาวเสาร์ในราศีมีนในเรือนลาภะโคจรเข้าสู่ในเรือนกุมนะครับในเรือนกัมมะเนี่ยเรียกว่าถอยหลังข้ามราศี ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับว่าก่อนว่า สี่ เดือนครึ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆก็คือดาวเสาร์มาจากราศีมังกรเป็นเจ้าเรือนนะครับก็คือดาวเกษตรนั่นแหละอยู่ในราศีมังราศีมังกรเนี่ยไปสถิตที่เรือนกุมใช่ไหมมันหมายถึงสุภะกัมมะนะครับสุภะไปสู่เรือนกัมมะเนี่ยมันจะหมายถึงสุภะคือผู้ใหญ่คือผู้สนับสนุนคือผู้ช่วยเหลือนะครับหมายถึงหัวหน้าเจ้านายตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึงการศึกษาขั้นสูงหมายถึงเกียรติยศตำแหน่งนะครับและยังรวมถึงเรื่องของอนาคตอีกด้วยเมื่อ ขออภัยครับ เมื่อโคจรเข้าไปสู่ราศีกุม ในข้างหน้าของราศีสุภะเนี่ยมันหมายความว่า สุภกรรมะคือการ อ่ากรรมะแปลว่าเดี๋ยวทำอธิบายกรรมะก่อนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่ากรรมะแปลว่าอะไรกรรมะเนี่ยมีแค่สามอย่างเท่านั้นก็คือ การกระทำปัจจุบันกรรมและก็เวรกรรม คำว่าเวรกรรมยังไม่ได้แยกนะครับว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วแต่มันหมายถึงเป็นกรรม กรรมกลางๆอ่ะเข้าใจปะเออยังไม่ได้แบ่งแยกเนาะดังนั้นเนี่ยเมื่อสุภกรรมะหมายถึงผู้ใหญ่มองเห็นผลงานเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่า ตำแหน่งตรีโกณของลัคนาคือราศีมังกรเนี่ยไปสถิตในเกณฑ์ลัคนาเรียกว่ากรรมะนะครับคือภพแห่งการกระทำมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับเนี่ย กากบาทแบบเนี้ยนะครับมันจะเฉียงนิดนึงเพราะราศีพฤษภอยู่เฉียงเนาะดังนั้นก็จะเฉียงนิดนึงนะครับแต่ตามจริงมันเป็นรูปกากบาทนะครับกากบาทเท่าเลยก็เรียกว่ามุมฉากอ่ะมันเป็นมุมฉากนะครับเป็นมุมฉาก เนี่ยเป็นมุมฉากแก่กันเนี่ย เนี่ยนะครับเป็นมุมฉากแก่กันเกณฑ์ลัคนาจะเป็นมุมฉากทุกคนนะครับทุกราศีนะครับทีนี้กรรมะเนี่ยมันคือการกระทำคือการงานเมื่อสุภกรรมะผู้ใหญ่ให้โอกาส ดังนั้นตัวคนพฤษภเองต้องลงมือทำอย่างจริงจังขมักเขม้นแต่เมื่อดาวถอยหลังลงมาเนี่ยมันจะมีความคำว่าล่าช้าติดขัดยุ่งยากวุ่นวายแถมยังยาวนานอีกต่างหากแต่คำว่ายาวนานไม่เกินสี่เดือนครึ่งหรอกครับเพราะว่าการถอยหลังความว่าถอยหลังมันคือความยาวนานของดาวเสาร์เนี่ยมันให้ผลได้แค่สี่เดือนครึ่งดังนั้นเนี่ยบางทีมันไม่ถึงสี่เดือนครึ่งด้วยซ้ำเพราะตามจริงดาวเสาร์ถอยจริงๆเนี่ยมันอาจจะประมาณ ปลายเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกากลางเดือนพฤศจิกาประมาณเนี้ยแต่พอดีขึ้นอ่ะปลายปลายเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยมันก็ดีละดังนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าปลายปลายปีแล้วกันเนาะก็คือกลางเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาถึงกลางกุมภาเนี่ยมันจะดีอยู่ในราศีกุมนะครับเพราะเสาราหูกุมกันได้คู่มิตรใหญ่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาปังครับมันจะผลักให้ลัคนาเนี่ยหมุนติ้วเลยครับหมุนหมุนดีนะไม่ใช่หมายถึงหมุนไม่ดีนะหมุนติ้วหมายถึงว่าพลังแห่งการกระทำของเราอ่ะมันส่งผลได้รุนแรงเข้าใจป่ะครับแล้วเป็นส่งผลที่ดีเพราะเสาราหูคือคู่มิตรใหญ่ดังนั้นจึงหมายความว่าไม่ไม่ได้ง่ายเลยนะที่ดาวเสาร์กับราหูจะมาเจอกันในราศีหนึ่งเนี่ย แต่มันอยู่เพียงแค่สี่เดือนครึ่ง ก็ยังโชคดีเพราะตอนนั้นมันกุมกันแค่สิบวันแล้วมันก็ดาวเสาร์ก็ดีไปที่ราศีมีนไงถูกปะจนถึงณปัจจุบันเนี้ยเดี๋ยวก็จะโคจรถอยหลังยี่สิบสามเนี่ยก็จะมาเจอกันอีกครั้งอีกสี่เดือนครึ่งดังนั้นเนี่ยผมว่าดีกว่าสิบวันที่ได้ดังนั้นเนี่ยสี่เดือนครึ่งก็ยังดีสี่เดือนครึ่งดูเหมือนน้อยเนาะแต่ มันก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปแต่มันก็ไม่ได้มากก็เอาเป็นว่าอ่ะโอเคมันโอกาสได้เท่าไหนก็เท่านั้นฟ้ากำหนดมาให้เราแค่นี้ธรรมชาติให้เรามาแค่นี้เราก็ต้องน้อมรับไว้แค่นี้เพราะมัน ดีมันไม่ได้เสียดังนั้นเราก็ต้องยอมรับมันเลยเข้าใจไหมครับและเสาราหูเป็นด้านดีเพราะมาจากเรือนภพที่ดีคือสุภกรรมะนะครับและดาวเสาร์เดินหน้าไปในเรือนลาภผลก็ยังดีอีกดังนั้นไม่มีเสียเลยคำว่าพฤษภเนี่ยนะครับดาวเสาร์ราหูไม่ได้ให้โทษอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่ากลัวแต่การถอยหลังมามันคือความล่าช้าติดขัดวุ่นวาย ยาวนานแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ไงได้ ตกเรือนกรรมะการกระทำคือหมายความว่าการกระทำของเราอาจจะต้องยืดต้องยาวออกไปหน่อยคือหมายถึงว่าเราต้องอดทนเสาร์คือความอดทนวิธีการแก้ดาวเสาร์คือความอดทนอดกลั้นอดออม ดาวเสาร์มันทุกข์มันต้องอดทน อดกลั้นหมายถึงความที่เราจะต้องพยายามภาวะอารมณ์ครับที่ว่าต้องอดทนแต่เป็นภาวะอารมณ์เรียกว่าอดกลั้นส่วนอดออมเนี่ยหมายถึงดาวเสาร์มันเป็นดาวตนีดังนั้นจึงหมายความว่าให้เราอดออมหมายความว่าให้เราอะสร้างตนให้เป็นปึกแผ่นจากการเก็บสะสมหมายถึงว่าเรามีเงินเท่าไหร่เบี้ยน้อยหอยน้อยก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นก้อนในอนาคตเองแต่มันก็ได้ตามเท่าที่บุคคลนั้นจะได้มันไม่เกินกรรมที่เราทำหรอกถูกป่ะครับอยากได้มากทำให้มากอยากได้น้อย ไม่ใช่ มักน้อยก็ทำน้อยไปนะครับมักมากก็เอาให้มากทำให้มากก็จะได้มากเข้าใจปะ มันก็เป็นตามปกตินั่นแหละทีนี้ดาวราหูจะมาช่วยเพราะเป็นเกษตรดาวเสาร์ยังอิทธิพลของดาวราหูบางคนบอกว่าดาวเสาร์เกษตรเก่าเนาะก็เป็นเกษตรทั้งคู่เลยนะครับเอาเป็นว่าเสาร์ราหูดีมากในตำแหน่งนี้ไม่มีเสียนะครับอีกอย่างหนึ่งคือแต่คำว่าเสียเนี่ยมันไม่มีก็จริงนะแต่มันมีข้อติงนะครับราหูเป็นเกษตรเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ความ มี passion ของเราอะครับดาวราหูดาว passion เพราะว่ามันหมายถึงความลุ่มหลงลุ่มหลงมากๆและว่าแรงปรารถนาอันแรงกล้านะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่า passion passion ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราอะ ก้าวไปสู่อนาคตที่ดีจากการลงมือทำอย่างจริงจังขมักเขม้นการทำอะไรด้วยความแบบ เออเขาเรียกว่าเหมือนกับทุ่มเต็มที่ ทุ่มสุดตัวทำเต็มตัวอันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียคือ บางทีมันลุ่มหลงมากเกินไปมันอยากชนะมากเกินไปมันอยากสำเร็จมากเกินไปจึงทำให้หลงทางได้คำว่าหลงทางเนี่ยไม่ใช่แค่หลงทางเหมือนกับคนหาทางไม่เจอนะไม่ใช่นะคำว่าหลงทางหมายความว่าไปผิดทางไปผิดทางคือเช่นสมมติว่าเราควรจะทำมาหากินด้วยสุจริตธรรมแต่เรากลับไปทำ ทุจริต อืมเราไม่ทำสุจริตธรรมแต่เราทำทุจริตเราไปทุจริตอะไปในสายสีเทาสีดำสีเทายังไม่เท่าไหร่แต่สีดำเนี่ยสิมันคือทุจริตการทุจริตคือหมายถึงว่าไปใต้โต๊ะไปประมูลหัวกันไปนู่นนี่นั่นคือคือเราก็เห็นเห็นเราก็รู้กันอยู่เนาะว่ามันคืออะไรบ้างเอาไปว่าประเภทยาเสพติดประเภทมอมเมา คนอื่นประเภทโกงคนอื่นเขาเหมือนพวก call center อย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละก็คือด้านเสียของดาวราหูที่ไปผิดทางเข้าใจหรือยังนั้นคนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภจงพึงระวังไว้ดีๆกับการกระทำที่ผิดพลาดได้ง่ายจากการหลงผิดหลงทางดาวราหูมีคำว่าผิดครับหลงผิดหลงทางหลงตัวเองหลง สิ่งต่างๆที่มันอยู่ในการงานคือหลงงานหลงจากการงานเพื่อให้ตัวเองเนี่ย คือทำการกระทำบางคนเนี่ย เหมือนตัวเองเป็นมีดเนี่ยไปทิ่มแทงคนอื่นเขาไปทั่วเดือดร้อนก็ไปทั่วไม่สนใจฉันขอคือฉันเหยียบใครได้เหยียบขึ้นไปเลยเหยียบหัวใครขึ้นไปได้ก็เหยียบไปเลยอย่างเงี้ยครับอันนั้นเนี่ยมันคือทำให้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในเรื่องการเงินเพราะคุณทำมาเท่าไหร่คุณจะถูกตรวจสอบเรื่องการเงินนะครับดังดังนั้นระวังนะครับ ดาวพฤหัสบดีในเรื่องการเงินเรียกว่าตรวจสอบเรื่องการเงินเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการบริหารการจัดการในเรื่องการเงินหมายความว่าคนประสบการณ์เองก็ต้องจัดการเงินให้ดีจากการกระทำเพราะได้มามากใช้จ่ายมากมันก็หมดไงในนั้นมีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องระวังเนาะทีนี้พอราหูโอเคมีด้านดีด้านเสีย passion ด้วยหลงทางได้ผิดก็ด้านด้านเสียแต่ดาวเสาร์เนี่ยมันจะหมายถึงอยู่ในเกณฑ์ลัคนามันลำบากนะครับจำไว้เลยนะดาวเสาร์ในเกณฑ์ลัคนาในเรือนกรรมะของใครลำบากมากๆคือพูดง่ายว่าคนก็มากหน้าหลายตาวุ่นวายกับตัวเราแต่คนที่มาวุ่นวายเนี่ยดันเป็นคนที่ ดีเพราะว่าดาวไม่ได้หมายถึงดีด้านเดียวนะแต่หมายถึงว่าด้านดีหมายถึงเขามีอะไร support เราได้เพราะเป็นเกษตรดาวราหูเป็นเกษตรก็หมายความว่า เขามีอะไร support เราได้เสาร์เนี่ยมันต้องพึ่งราหูเพราะราหูเนี่ยมัน มันรู้เยอะ มันมันมีโอกาสแต่ดาวเสาร์เป็นคนเก็บเหมือนราหูหาดาวเสาร์เก็บเนาะ เหมือนเขาบอกว่าคนชวดกับฉลูอะครับปีชวดกับปีฉลูเนี่ยเป็นปีหะกันหมายถึงเป็นคู่สมพงษ์กันหมายความว่าใครเกิดปีชวดคือถ้าเป็นคนจีนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะให้คนปีชวดกับปีฉลูเนี่ยแต่งงานกันเพราะว่าปีชวดหาเก่งแต่ปีฉลูเก็บเก่งดังนั้นเนี่ยชวดหาให้ฉลูเก็บดังนั้นผู้ชายเป็นชวดผู้หญิงเป็นฉลูจะดีเพราะว่า ผู้ชายหาเงินผู้หญิงเก็บเงินเพราะสมัยก่อนผู้ชายมีโอกาสมากกว่าผู้หญิงเยอะแต่สมัยนี้เท่าเทียมโอเคเนาะแต่จริงไม่หรอกเกือบเท่าเทียมแต่ไม่เท่าเทียมหรอกเพราะว่าผู้ชายยังมีมีอะไรที่ทำเยอะมากกว่าผู้หญิงอยู่ดีเนาะอย่างเช่นอาชีพทหารเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นได้น้อยกว่าผู้ชายหมายถึงอาชีพเสี่ยงๆนะผู้ชายมักจะได้เป็นแต่ผู้หญิงมักจะไม่เขาจะห้ามผู้หญิงทำเนาะหรือไม่นิยมให้ผู้หญิงทำนะครับแต่ผู้ชายทำได้ปกติ แต่บางอาชีพผู้ชายทำไม่ได้ก็มีนะครับสมัยก่อนคืออาชีพขายตัวเนาะผู้ชายขายไม่ได้ คือคือต้องยกให้ฟรีอะแต่ขายไม่ได้แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาขายได้สมัยก่อนแต่สมัยนี้ เออได้หมดนั่นแหละนะครับได้ทั้งสองนะครับผู้หญิงไปซื้อผู้ชายก็มีเยอะแยะเนาะสมัยนี้ดังนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้มามาชี้โพงให้กระรอกนะครับแต่หมายความว่าอายกตัวอย่างให้ฟังว่าอาชีพหลายๆอาชีพอะ ผู้หญิงทำสมัยนี้ผู้หญิงก็เริ่มทำได้อย่างเช่นนั่งร้านเช็ดกระจกเนี่ยบางทีมีผู้หญิงก็มีแต่นานๆทีจะมีนะครับนักดับเพลิงนักผจญเพลิงอ่ะเออผู้ชายเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้หญิงมีบ้างแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เสี่ยงมากเกินไปอาจจะเป็นแค่แบบปกติไม่ได้ลุยเข้าไป ข้างในอะไรเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะนั้นผู้หญิงอาจจะมีส่วนบทบาทบ้างในในหลายๆจุดแล้วนะครับก็สามารถอย่างก่อสร้างเนี่ยผู้หญิงก็มีเยอะละสมัยก่อนมีแต่ผู้ชายเห็นไหมก็ผู้หญิงก็ได้รับเปิดโอกาสหลายๆอย่างแล้วมันเริ่มจะเท่าเทียมละแต่ก็ยังไม่เท่าเทียมอยู่ดีเพราะในสังคมยังมองว่าผู้หญิงยังอ่อนแอกว่าผู้ชายในบางอาชีพผู้หญิงยังทำไม่ได้นะครับแต่ผู้ชายเนี่ยเขามีกำลังบึกบึนมากกว่าเขาก็เลยมีสิทธิ์จะทำอย่างเช่นทหารผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงทหารก็มีแต่ส่วนมากจะเป็นพวก เอกสารพวกอะไรแบบเนี้ยเออเดินเอกสารเรื่องทำเอกสารหรือไม่ก็อยู่ระเบียบใน เอ่อสถานที่ที่มันเป็น safe zone หน่อยไม่ได้เป็นแบบเสี่ยงขนาดนั้นอะไรเงี้ยนอกนั้นเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละประมาณนั้น แต่มีเห็นผู้หญิงไปฝึกหลายๆอย่างแต่ผมว่ามันมันไม่เหมาะเพราะผู้หญิงมีข้อจำกัดคือประจำเดือนเนาะอืมเพราะว่ามันมันจะลำบากบางคนบอกว่ามันไม่เป็นมันไม่เป็นปัญหาอะไรแต่ผมว่ามันก็มันก็ยุ่งยากอยู่นะเอออะไรประมาณนี้ หรือว่าต้องกินยาคุมอันนี้ผมไม่แน่ใจก็แบบว่า ให้ให้มันแบบไม่มีอะไรแบบเนี้ยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเออหมายถึงว่าชั่วคราวน่ะที่แบบว่าถ้ามันแค่วันสองวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหมายถึงว่าใช้วิธีการคือ เออนั่นแหละไม่ไม่ต้องให้มีประจำเดือนในวันนั้นก็ให้ผ่านพ้นไปเลยค่อยปล่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะประมาณนี้ ทีนี้ เรามาดูดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสบ้างดาวมฤตยูเบียนกับดาวเสาร์กับราหูอันเนี้ย มันเป็นดาวที่ไม่ถูกกันแต่ไม่ใช่ดาวขัดแย้งกันเออไม่มันเป็นดาวขัดแย้งกันแต่ไม่ได้เป็นดาวคู่ศัตรู คือดาวมฤตยูเบียนกับดาวเสาร์กับราหูเรียกว่าขัดแย้งกันดาวมฤตยูขัดแย้งกับดาวเสาร์กับราหูเนี่ยหมายถึง การพลิกผันเปลี่ยนแปลงในความคิดการกระทำและการตัดสินใจของเราเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าเหมือนคิดอย่างทำอย่าง คิดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับ เราอาจจะ มุ่งมั่นไปทางหนึ่งแต่ทำไปแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งผลที่ได้มันไม่มันไม่ได้เป็นตามที่คิดนะครับประมาณนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยให้เราวางแผนและเดินตามแผนเท่านั้นแล้วมันจะประสบความสำเร็จไม่งั้นมันจะไม่เป็นไปตามแผนนะครับเราวางแผนอย่างหนึ่งเราทำอย่างหนึ่งสเปะสปะน่ะเออเหมือนกับ เหมือนกับเอาเป็นว่าแผนมีแต่ไม่ทำตามแผนน่ะ ก็คือนอกแผนไปเลยนะครับเวลาคับขันนอกแผนไปเลยสุดท้ายมันก็ ก็อาจจะได้อาจจะไม่ได้ก็ตามผลนั่นแหละแต่หมายความว่ามันไม่เป็นไปตามแผนก็จะป่ะครับการไม่เล่นตามแผนก็จะทำให้ทุกอย่างมันอาจจะพังได้ง่ายเพราะว่าถ้าถ้าเป็นกลุ่มแต่ถ้าเป็นเดี่ยวมันยังพอรอดเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองยังเข้าใจตัวเองไม่ต้องสื่อสารกับใครเอาตัวรอดตัวเองก็จบแล้วแต่ถ้ามันเป็นหลายๆคนนะครับมันมั่วไปหมดเลยนะผิดคนคนคนอื่นทำตามแผนตัวเองไม่ทำตามแผนอยู่คนเดียวอะทุกอื่นก็ต้องวิ่งตามไล่ตามแบบเฮ้ยเข้าไปในพื้นที่ที่มันเสี่ยงพื้นที่ที่มัน แบบเราห้ามเข้าไปแต่ดันเข้าไปอ่ะจะทำยังไงล่ะอะไรแบบนี้มันคือวุ่นวายไปหมดดังนั้นเนี่ย ล่มได้แน่นอน <laughs> ล่มได้แบบง่ายมากนะครับแต่อาจจะมีปาฏิหาริย์รอดก็ได้แต่หมายถึงว่าส่วนใหญ่มันไปไม่รอดหรอกถ้าไม่ทำตามแผนนะนะครับอันนี้คือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงที่ต้องระมัดระวังจากความคิดการเลือกและการตัดสินใจการกระทำเนี่ยอาจจะนำไปซึ่งการขัดแย้งกับการกระทำของตนนะครับดังนั้นทำตามแผนวางแผนก่อนแล้วทำตามแผนครับต่อไปดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในการเงินคือตรวจสอบรอบคอบในลักษณะของตรีโกณดาวเสาร์ราหูเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้เสียเลยแต่ดาวเป็นคู่ศัตรูกันดังนั้นจึงหมายความว่าแบ่งรับแบ่งสู้กันการลงทุนการได้มาใช้จ่ายไปก็แบ่งรับแบ่งสู้อย่าสุดโต่งจนเกินไปอย่าใช้เงินจนเป็นเบี้ยอย่าทำอะไรจนเกินเหตุอย่าลงทุนใหญ่อย่าหน้าใหญ่ใจโต พยายามทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูตาม step ดูตามเออไปเป็นไปตาม step แล้วกันอ่ะ step by step อย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดฝันมโนว่าจะต้องอย่างนู้นแล้วลงทุนใหญ่คือเสาราหูมันใจกล้ามากเลยนะครับมันกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงสุดๆมันก็อาจจะมีความล้มเหลวได้ง่ายนะครับเพราะดาวมฤตยูพลิกผันในตัวตนเห็นไหมครับการคิดการตัดสินใจการกระทำของเราอาจจะไม่แน่นอนดังนั้นวิธีการแก้คือมีกุญซือก็ดีปรึกษาใครสักคนที่มีความรู้อาบน้ำร้อนมาก่อนก็ดีมันจะได้ทำให้ทุกอย่างนั้น safe ลงไปและไม่มีความเสี่ยงมากจนเกินเหตุเพราะดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งของความคิดของเรามันคือความเสี่ยงตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ยความคิดก่อนออกจะมาจากการกระทำเนี่ยมันต้องผ่านความคิดถูกปะความคิดผิดพลาดการกระทำก็ต้องผิดพลาดแน่นอนทุกอย่างก็จะพังได้ถ้าเรา ไม่ตระหนักในความคิดนั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามแรงใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ